ครับ สวัสดีครับ วันนี้เสน่ห์นะครับ แม่น้ำโขงเสน่ห์แม่น้ำโขงพามาเที่ยวสะพานนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่3จังหวัดนครพนมนะครับ บรรยากาศ รอบๆสวยงามครับ นครพนมสุขที่สุดนครพนมนะครับ แอดนครพนมกับบรรยากาศสวยๆนะครับ กับภูมิทัศน์ก็สวยงามนะครับ จะติดแม่น้ำโขงนะครับ ที่นครพนม เราดูรอบๆกันนะครับ จุดตรงนี้ก็ให้ผู้ที่มาเยี่ยมมาชมได้ เล่นออกกำลังกายครับ จุดชมวิวนะครับ อย่าลืมนะครับ นครพนมนะครับ สุขที่สุด แอดนครพนมนะครับ บรรยากาศ ดีๆเย็นสบายนะครับ ยามเย็น เราไปดูกันไกลๆนะครับ วันนี้ยังไม่มีรถวิ่งข้ามนะครับ เพราะเป็นวันอาทิตย์เขาหยุดกันนะครับ ปกติจะมีรถ ทางฝั่งไทยและลาวนะครับ วิ่งข้ามกันไปมาคนไทยสินค้าซื้อของกัน เย็นสบายนะครับ บรรยากาศ ด้านหน้าที่เห็นคือลานแคมปิ้งนะครับแอดสมาร์ทแคมปิ้งนะครับ ก็เริ่มมีรถสินค้าวิ่งข้ามมาแล้วนะครับ ยามเย็น สวยๆนะครับ แม่น้ำโขงแม่น้ำแห่งสายเลือด ใช้ร่วมกันทั้งไทยและลาวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าก็เจอกันอีกทีนึงนะครับ เจอกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับผมเสน่ห์แม่น้ำโขง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ